โคตรเก่งเลย กูไม่ได้แทงมึง มึงมั่ว เฮ้ย เฮ้ย คาเมราแมน สวัสดีเพื่อน เฮ้ย อะไรวะ อะไรใส่ อ๋อ แว่นนี่ ใส่แว่น ใส่แว่น เฮ้ย ใส่แว่น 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 ใส่แว่นละ เฮ้ย อะไรวะกัน เฮ้ย พวกโง่ ยิงกันเลย โอเค ไปเลย เออ เชี่ยวพุ่งไปแล้ว ไม่รู้ ตามไปดิ ไป ไป ไม่ถึงอีกไอ้เวร โอ้ย โมโห ตาย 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 ไอ้ปัญญาอ่อน แกแหละ ว้าว เป็นอะไรปัญญาอ่อนเนี่ย นี่ โง่ เป็นพอดีน้อง เออ กระจอกมากๆ เฮ้ย โคตรเก่งเลยว่ะ เฮ้ย เก่งจังวะพี่ เฮ้ย โคตรเก่งเลย ไอ้หัวทีวี โคตรตึงเลย เหมือนกันเนาะ ไม่ตึงอ่ะ แต่ตึงมากเลย เอ๊ะ โคตรตึง เออ นั่นแหละ เก่งมาก เออ เออ นั่นแหละ